สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคิมสัสซีเนาะค่ะ หลังจากที่คิมสัสซีได้ติดตามชีวิตของเจ้าชายกบและเจ้าหญิงป่ามาเนาะค่ะเนาะ กะท่านผู้ชมก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดีก็ขอบคุณหลายๆจ้า
ครับ
แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะคิมก็สิพาไปติดตามวิถีชีวิตของเจ้าชายกบและก็เจ้าหญิงป่านะคะ ที่บกพร่องทั้งภาษาและการสื่อสารเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ไปค่ะ
<laughs>
นี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่อยู่ตรงกลางก็ได้
สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อน
หนึ่งสวัสดีค่ะ
<laughs>
โอเคโอเคได้
โอเคครับ เป็นจั่งใดครับน้องคิมมื้อนี้คือ
ลองคิดไม่ยังไง
ได้มาทำการตามติดเบิ่งวิถีชีวิตของเจ้าชายกบแล้วก็เจ้าหญิงป่าอีกครั้งหนึ่ง
อันนี้คิมเว้าจากใจจริงเนาะค่ะเนาะคิมรู้สึกว่าน้องสองคนนี่น่ะเป็นคนที่สู้ชีวิตมากเลย ถึงแม้ว่าสิเกิดมาที่แบบ บ่สามารถสื่อสารกับคนอื่นได้หรือแบบเจ้าของบกพร่องทางด้านนี้ก็บ่น้อยใจในโชคชะตาจั่งซี้แหมค่ะ
ครับ
ก็ยอมรับอยู่แล้วก็พื้นฐานครอบครัวน้องก็บ่ได้ร่ำรวยอิหยัง
ครับ
น้องก็ขยันทำมาหากิน
ครับ
พ่อแม่ก็สอนน้องดีดีอีหลีค่ะ
ครับ
เวลาน้องอยากได้อิหยังจั่งซี้อยากได้โทรศัพท์อยากได้อิหยังจั่งซี้น้องก็ต้องแบบหาเก็บแบบ สมมุติน้องขายผักแม่นบ่คลิปว่างหั้นน่ะคลิปที่ปล่อยไปว่างหั้นน่ะคือหนูเล่าว่าน้องอะขายผักมีเก็บผักหรือปลูกผักขายยามน้องแบบได้เงินมาน้องก็แบบสิมีกระปุกออมสินก็ได้คันน้องอยากได้โทรศัพท์จั่งซี้น้องก็สิเก็บสะสมเป็นแบบกับระยะหนึ่งอยู่กว่าน้องสิได้จั่งซี้แหมคันเปรียบเทียบกับเด็กน้อยซุมื้อนี้ก็คันแบบว่าแม่หนูอยากได้โทรศัพท์นู่นนี่นั่นก็ได้เลยจั่งซี้แหมแต่ว่ามันต่างกับวิถีชีวิตของน้องอีหลี
ครับ ครับ
คือน้องแบบว่าคันอยากได้น้องก็ต้องเก็บเองออมเองแบบนี้เลยก็ชื่นชมน้องอยู่ที่แบบบ่น้อยใจในโชคชะตาเจ้าของอีหลีอันนี้ก็เยี่ยมเลยแล้วก็
ครับผม
เป็นครอบครัวที่ดีมากเลยเยี่ยมเลย
ที่ดีมาก
อืม
สำหรับมื้อนี้ครับพี่น้องครับ ผมบ่าวเอทีมงานบ้านนา ก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีที่พี่น้องเพิ่นได้เบิ่งคลิปแล้ว หลายคนครับน้องคิมหลายคอมเมนต์ที่เข้ามาเบิ่งคลิป ก่อน เพิ่นบอกว่าได้เบิ่งคลิปแล้วรู้สึกมีพลัง
อืม
ในการต่อสู้ในวิถีชีวิตประจำวัน สำหรับมื้อนี้ก็เลยรับเชิญเจ้าชายกบแล้วก็เจ้าหญิงป่า ซึ่งเป็นเด็กพิเศษ เขาเรียกว่าทางการสื่อสารและก็การใช้ภาษา
ใช่ อืม
ซึ่งต้องเรียนให้ทราบก่อนว่าน้องอ่ะ หูอ่ะบ่ได้ยิน
ใช่
ให้พี่คิมลองถามซิน้อง พูดได้แล้วก็หูได้ยินไหมให้พี่คิม ใช้ภาษามือเอา
จะ ภาษามือใช่ไหม
ต้องเรียนก่อนเรียนให้พี่น้องทราบก่อนว่า น้องครีมเนี่ยณตอนนี้คือเป็นนักศึกษาของมราชภัฏ
อุดร
อุดรธานีนะครับ ต้องบอกให้พี่น้องทราบก่อนว่าเป็นนักศึกษาปีหนึ่งใช่ไหมครับน้องคิม
การจบปีหนึ่งกำลังสิขึ้นปีสอง
กำลังจะขึ้นปีสอง
ใช่
น้องคิมเรียนสาขาอะไรลูก
ทีมเรียนสาขา
ครับ
คณะครุศาสตร์สาขาการศึกษาพิเศษนะคะ
ครับ
คือสาขาการศึกษาพิเศษที่เกี่ยวข้องกับครูที่สอนเด็กที่มีความบกพร่องนะคะ
ครับ
ค่ะไม่ว่าจะเป็น หูหนวกตาบอด สื่อสารไม่ได้แล้วก็พิการซ้ำซ้อนอะไรอย่างเงี้ยพวกเด็กเด็กออทิสติกเด็กซินโดรมดาวน์ซินโดรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ใช่หมดเลยค่ะ
นี่คือสาขาที่พี่คิมเรียนใช่ไหมครับ
ค่ะ
ต้องถามน้องคิมก่อนว่าแรงบันดาลใจแรกๆเลยทำไมถึงหนูถึงเลือกเรียนในสาขานี้ มีคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ หรือฟิสิกส์เคมีต่างๆนะสาขาอันอื่นเยอะแยะมากมาย หรือว่าศิลปะต่างๆ มีเยอะแยะมากมาย แต่ทำไมน้องคิมถึงเลือกที่จะเรียนสาขานี้ครับลูก
ถ้าพูดถ้าเอาตามจริงเลยนะคะคือคีมเป็นคนที่มีความสามารถหลากหลายอันนี้ไม่ได้อวยตัวเองนะคะ
ครับใช่ใช่ใช่น้องคิมจะเป็นเด็ก To be number one ด้วยนะร้องเพลงก็เป็นถือว่าเป็นตัวแทนของโรงเรียนมัธยมเชียงเพ็งวิทยาด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้คิมเก่งนะคิมเก่งอ่ะเล่าต่อเลยลูก
แล้วก็คือทั้งร้องเพลงแล้วก็แบบ พวกเล่นกีฬาพวกศิลปะพวกคาราเบลเนี่ยก็ได้หมดอย่างเงี้ยค่ะก็
ครับ
วิชาการก็เคยไปแข่งแต่เลือกสาขานี้นะคะคือเพื่อนเพื่อนเคยบอกว่าทำไมถึงเลือกสาขานี้นะคะเพราะว่ามันไม่เหมาะกับเราหรือไม่กลัวเด็กเด็กพวกนั้นหรออย่างเงี้ยเขาใช้คำแบบนี้ค่ะส่วนมากเขาจะว่าไม่กลัวเด็กหรอที่เขาแบบอุ้ยน่ากลัวนะเราจะสื่อสารกับเขายังไงอะไรประมาณนี้
ครับ
หนูมีความคิดว่า หนูก็เห็นต้นแบบของน้องนี่แหละน้องก็เป็นแรงบันดาลใจให้หนูด้วยหนูก็เห็นต้นแบบของน้องว่าเออก็น้องก็เกิดมาแบบนี้ก็ไม่ก็ไม่ได้นะก็ไม่แบบน่ารังเกียจหรืออะไรขนาดนั้นน้องก็ยังสู้ชีวิตตัวเองได้ขนาดนี้เลยประมาณนี้ค่ะหนูก็แบบ
ครับ
หนูอยากช่วยและอยากสื่อสารอยากช่วยให้เด็กๆพวกเนี้ยเด็กๆแบบกลุ่มเนี้ยก็ได้ค่ะถ้าใช้คำสุภาพนะคะคือเด็กกลุ่มเนี้ย
ครับ
หนูอยากให้เขาแบบใช้ชีวิตในสังคมได้ปกติแล้วก็มีความสุขและแบบ โดยไม่ต้องน้อยใจในโชคชะตาตัวเองอย่างเงี้ยค่ะคือหนูอยากช่วยเขาค่ะ
ครับ นี่คือวัตถุประสงค์หลักที่พี่คิมเลือกในการเรียนสาขานี้
ค่ะ
นะครับเมื่อนี้ครับบาวเอกะนำพาน้องคิมแล้วก็เจ้าชายกบนะครับแล้วก็เจ้าหญิงป่า มาทักทายสบายดีพี่น้องนะครับ เพื่อที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนที่อยู่ทางบ้านครับ หลายคนครับเกิดมาบนครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ
ใช่
สมบูรณ์แบบมากๆนะครับ แต่ บางที่ครับเด็กมันเกิดมาบนครอบครัวที่มันสำบาย มันฝึกให้ตัวเองขี้คร้าน
แม่
ฝึกให้เจ้าของบ่เฮ็ดงาน แต่น้องสองคนครับก่อนอื่นบ่าวเอกก็ขอชื่นชมเลยว่า น้องสองคนน่ะอาศัยอยู่ในบ้านดอนพิลา ตำบลบะโคอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี ซึ่งวิถีชีวิตของน้องครับ น้องมีอาชีพในการขายผัก นะครับ ขายผักเลี้ยงครอบครัวก่อนอื่นครับพ่อแม่ขายผักเลี้ยงน้อง ณ ปัจจุบันนี้น้องขายผักส่งเสียตัวเองเรียนหนังสือ คือช่วงที่วันหยุดน่ะน้องจะมาขายผักกำไรบาทหนึ่ง2 บาท น้องจะเก็บแล้วก็อดออมไว้นะครับ เพื่อที่จะเป็นต่อยอดใน ทุนการศึกษาของเจ้าของ นี่คือเป็นวิถีชีวิตที่น่าชื่นชมมากนะครับ น่าชื่นชมอีหลี มื้อนี้ครับ เดี๋ยวจะให้พี่ครีม พี่ครีมตอนเรียนเนี่ย เขาสอนถึงขั้นไหนแล้วในการใช้ภาษามือหรือยัง
คือปีหนึ่งตอนนี้นะคะเขาก็แบบ ให้รู้จักประเภท
ครับ
ของแต่ละประเภทก่อน
ครับ
แล้วก็คือที่ตามจริงมันจะมีแบบออกไปสังเกตการสอนแต่ติดโควิดนี้ค่ะก็คิมก็ออกไปได้วันหนึ่ง
ครับ
ก็ได้เห็นเด็กเด็กดาวน์ซินโดรมคนหนึ่งนี่แหละค่ะ
ครับ
ก็ได้กลับมาเลยเพราะว่ามันติดโควิดอะค่ะก็เลยได้กลับมา
ครับ
แต่นี่แหละค่ะเดือนหน้านี่แหละค่ะก็จะไป
ออกพื้นที่จริง
ค่ะออกพื้นที่จริงเลย
คือตอนนี้น้องคิมได้เรียนตั้งแต่ในห้องเรียนทฤษฎีอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
การใช้มือใช้ภาษาก็ยังไม่เก่งเท่าไหร่ คือมันเป็นปีแรกเขาต้องวางพื้นฐานซะก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ แมน แมน
ได้เท่าไหร่เนี่ยตอนเนี้ยอ่ะลองให้ทักทายน้องเจ้าชายกบและเจ้าหญิงปลา
เออโอเค
เอาตามที่เราเข้าใจอยู่ว่าช่วงเนี้ย มันยังไม่ชินแล้วก็ยังไม่เก่ง แต่เอาตามที่เราได้มันไม่เป็นไรครับ
ต่อไปก็ให้น้องสอน <laughs> ให้น้องสอน
โอเค โอเค น้องคิมทักทายกับน้องหน่อย
โอเคนะคือทักทายนะคือพี่จะสวัสดีนะ
อ่ะมองพี่คิมครับ สวัสดีค่ะ
โอเค อันนี้ไงอันนี้คือ โอเคอันนี้คือ สบายดีไหมนะคะ
ครับ
แบบนี้คือสบายดีไหมนะคะให้น้องตอบดูนะ
สบายดีไหม
น้องก็ตอบสบายดี
สบายดี
โอเคแล้ว ก็ส่วนมากก็จะได้แบบนี้แล้วก็จะเป็นคำพวกที่เราใช้ในชีวิตประจำวันคือแบบพวกแบบขอบคุณง่วงนอนไหม
อ่ะลองถามน้องง่วงนอนไหม
เออ คือน้องสองคนอะง่วงไหม ง่วงไม่ง่วง
ไม่ง่วงอ๋อ
โอเค เออเล่นโทรศัพท์น้องว่าน้องเล่นโทรศัพท์น้องไม่ง่วง
โอ้ อ๋อ
อ่า
อย่างนี้คือคำตอบเยี่ยมเลย
เยี่ยมเลย <laughs> แล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นพวกคำที่เราใช้คือขอบคุณขอโทษ
ครับ
ไม่เป็นไรประมาณนี้
ครับ สมมุติว่าขอโทษน้องล่ะ
ขอโทษก็
ขอโทษยังไงครับ
ตอนแรกหนูขอโทษน้องหนูทำแบบนี้ โอเค ใช่ไหมน้องว่าไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรอ๋อ
คือหนูขอโทษไปแบบนี้หนูอะขอโทษน้องบอกว่าไม่เป็นไร
ครับ ไม่เป็นไร ต้องตอบยังไงไม่เป็นไร
นี่ไม่เป็นไรตอบแบบนี้
ไม่เป็นไรให้ปลาทำสิลูก
โอเคนะ โอเคเป็นแบบนี้
อ๋อไม่เป็นไร ให้เจ้าชายกบเป็นไงลูก ถามเจ้าชายกบสิ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร อ๋อ
ใช่ค่ะ <laughs>
นี่คือภาษาในการสื่อสาร นะครับ
แล้วก็ ขอบคุณนะคะอย่างเช่นเออพี่ขอบคุณถ้าครีมขอบคุณน้องนะคะก็จะเป็นแบบ
ขอบคุณ ครับ แบบไหนครับ
ขอบคุณก็จะเป็นแบบนี้ส่วนมากก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหม เออใช่ส่วนมากก็จะเป็นแบบนี้คำว่าขอบคุณนะคะแบบนี้
อืม แบบนี้
ใช่ค่ะ
โอเคไปพี่คิมพาน้องเดินรีแลกซ์ชมบรรยากาศก่อน
นี้ มาค่ะมา
ไปตามพี่คิมไปลูก นี่ครับก็คือเป็น บรรยากาศ บ้านเฮาพร้อมนะครับ
บรรยากาศ
ส่งมอบบรรยากาศแบบนี้ให้พี่น้องที่อยู่ทางไกล
คือ
ได้เห็นถึง
แล้วก็อันนี้อะไรอะอันนี้อะ อันนี้ใช่ไหม แบบนี้ ใช่ไหม อ๋อ แบบนี้ ส่วนมากจะอันนี้คือโชคดี
ครับ
โชคดีประมาณนี้ก็จะ
โชคดีมาก
โชคดีนะเออ นี่กบโชคดีไหม
กบโชคดีไหม
แบบนี้ โชคดี เหมือนนะ
บอกกบเป็นอุลตร้าแมนเลยพี่คิมเจ้าชายกบจะเป็นอุลตร้าแมน
มันต้อง
อุลตร้าแมนบอกเจ้าชายกบทำอุลตร้าแมนสิ
โอ้ย
แอคแท็กแอคแท็กทำเป็นไหม
บอกหน่อย
แอคแท็กแอคแท็กเคยได้ดูไหม
ทำยังไงอะแบบนี้เหรอแบบนี้ใช่ไหม
อุลตร้าแมน ใช่ใช่ นี่
โอ้โหแบบนี้อ๋อ
บอกกบโชว์อุลตร้าแมนหน่อยสิ
โชว์ดิ โชว์
เออ
เอาไหมเอาไหม
เออ เอาไหมเออโอเค
เออ
นี่เจ้าชายกบแกจะชอบแบบนี้ครับ
เออ
แกจะเก่งแบบนี้โอ้เก่งมาก
กบเจ้ากบ
เฮ้ย <laughs> เจ้าชายกบแกจะชอบแบบนี้ครับ
เยี่ยมเลยเจ้าชายค่ะสำหรับเมื่อสักครู่นะคะเราก็ได้ใส่ภาษามือคุยกับน้องไปแล้วแล้วบัดนี้เราสิมาใส่ภาษาเขียนค่ะเพื่อทดสอบว่าน้องอ่ะสิเขียนอ่านออกได้บ่เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ลองดู
อ่า
โอเค
มาทดสอบนะครับ
ทดสอบดูนะคะ
บอกน้องดิบอกน้องดิ
คือพี่จะเขียนเด้อบัดนี้
อ่ะ
เราต้องบอกว่า พี่อ่ะจะเขียนแล้วก็ให้ปาเขียนกลับโอเคนะเออโอเค
โอเค พี่คิมจะเขียนคำว่าอะไรครับ
น้องปาเรียนที่ไหนนะคะ
ร้องปลาจะเรียนที่ไหนคือทุกสิ่งอย่างที่เฮาบอกอยู่ตอนเนี้ยน้องบ่สามารถรับรู้หรือได้ยินได้ โอเคนะให้พี่เอดูก่อนให้ตรวจก่อน ให้ท่านผู้ชมมึงก่อน
ตัวหนังสืออ่านออก
โอเคน้องปลาเรียนที่ไหนแล้วจะให้น้องปลาเขียนชื่อโรงเรียนตัวเองให้น้องปลาตอบ
ตอบใช่ปะ ตอบ
อ่านได้ไหม
ได้น้องอ่านได้ อ่านได้ใช่ไหม โอเคเข้าใจเข้าใจใช่ไหม อืม
โอเค
ดูน้องเอ้ยไม่ใช่น้องน้องไปเขียน
ดูน้องปลาเขียนก่อนนะครับ
ครูบอกก่อน ครูบอกรอ
รอเรียนใช่ไหม
ใช่แต่
อ๋อชื่อโรงเรียนอ่ะพี่คิม
ชื่อโรงเรียน
ชื่อโรงเรียน โอเค
อืมต้องใส่แบบนี้นะ
ชื่อโรงเรียน
เขียนด้านล่าง เข้าใจไหม ไม่เข้าใจ อันนี้นะแม่บอกว่า กบอาจจะเรียนได้นิดเดียว
เออ
ที่โรงเรียนอุดรธานีเรียนอยู่อุดรธานีโรงเรียนโสตหรือเปล่าน่าจะโรงเรียนโสตนั่นแหละค่ะ
อุดรธานี เออ แต่น้องเขียนอุดรธานีออกไหม
ใช่ค่ะอุดรธานี
ชื่อโรงเรียน
อุดรธานี
อุดรธานีโอ้เก่งมาก
นี่
เก่งมากเลย
อุดรธานี เราจะถามอีกว่า
จะถามอีกว่าอีกสักหนึ่งคำ น้องปลาชอบกินอะไร
โอเค เขียนตรงนี้ก็ได้ อืมไปตรงนี้ชอบกิน
โอ้
ไก่กับหมู
ไก่กับหมูโอ้ตอบได้ใช่
เออชอบกินไก่กับหมู
นี่ตอบ
นี่ไก่กับหมู
ชอบกินอะไรปลาตอบว่าไก่กับหมูโอ้
ลองให้น้องตอบได้ไหม
ให้กบด้วย
เออเจ้าชายกบนะ
เจ้าชายกบครับ
เออ
โอเค
นี่ ดูนะน้อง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 จะสื่อสาร คือให้
เฮ้ย มัน
<laughs> กบเลยนะ
ให้ดูป้า
เออ ไม่ไม่ให้น้องให้น้อง
ให้กบเขียน
โอเค
โอเค
ดู อุ้ยเขียนหนังสือข้างซ้ายนะ
ม โอ้ขึ้นมหนึ่งแล้ว
เออ เอ้ยมหนึ่งนี่มหนึ่งแล้ว
มหนึ่งอ๋อ น้องเคียม
เนี่ย
อันนี้ให้เขียนชื่อตัวเองให้น้องปลายเขียนชื่อตัวเอง แล้วก็น้องกบก็เขียนชื่อตัวเอง
อืมเยี่ยมเลย
นี่ครับพี่น้องครับคือภาษาที่ น้อง อ่านออกเขียนได้ถือว่าใช้ภาษาสื่อสารกับผู้คนทั่วไปได้ตามปกตินะครับเพียงแค่น้องบ่ได้ยินเสียงแล้วก็สื่อสารในการพูดบ่ได้เพียงแค่นั้นนะครับ โอเค
อืม เยี่ยมเลยขึ้นมหนึ่งแล้ว กบ
พี่คิม
ต้องมาตรงนี้เลย
เดี๋ยวพี่จะบอกว่า
อ๋อ
โอ้
อันนี้ อ๋อ นี่คือภาษามือ จิจิรพรเหรอจิรพรชัยพรใช่ไหม เห็นไหม
ไหน
คือน้องเขียนติดกัน
จิรพรชัยพรอย่างน้อยเราก็อ่านออกให้เจ้าชายกบ
ใช่ เขียนหนังสือข้างซ้ายเนาะ
ดูลายมือเจ้าชายกบครับ น้องชื่อเทียมบุญนะพี่คิม
เอาบ่
ใช่
เทียมบุญ
ไม่รู้
เทียมบุญจริงๆน้องเขียนเทียมบุญ
น้อง ใช่ไหม
แต่ตัวหนังสือสวยมาก เขียนข้างซ้ายตัวหนังสืองาม
อืมเทียมบุญจริงๆด้วย
ใจพอ อ๋อ นี่ เก่งมากเลย น้องชื่อเทียมบุญชัยพรนะคะ แต่ตัวหนังสือสวยเนอะ
ครับ
อืม
ก็ถือว่า
เยี่ยม
ใส่ภาษา
รู้เรื่อง
รู้เรื่อง คุณครูให้คะแนนเท่าไหร่สำหรับน้องครีม
ถ้าคีบถ้าเต็ม10ใช่ไหม
ครับเอา
สำหรับการสื่อสาร
ครับ
ก็ประมาณให้สัก8หรือ9
ครับ
ใช่ เพราะว่า คือน้องยังแบบ ตอบไม่ตรงประเด็นเท่าไหร่แต่พอให้เรารู้ได้
อืม ครับ
ค่ะ
ตอบไม่ตรงประเด็นเท่าไหร่แต่พอให้เรารู้ได้ก็ถือว่าใช้ภาษาสื่อสารกับผู้คนทั่วไปได้
ใช่ ก็พอได้
สามารถอ่านหนังสือ ไม่ฉะนั้นแล้วสมมติไปรู้ว่าที่ไหนคือห้องน้ำสมมติไปสถานที่ราชการเฮ้ย
ใช่
เกิดอยากทำธุระรู้ว่าที่ไหนคือสุขาทางไหนไปสุขาทางไหนไปทางหนีไฟน้องพอจะรู้
พูดภาษามือเอาภาษามือ
อืม
ห้องน้ำ
อืม
เออ
อ๋อ เออ
อ๋อแบบนี้
แบบนี้
เออคิมก็รู้คิมก็สิได้รู้นำแต่ต้องถาม
โอ้ อ่ะดูเจ้าชายกบ ห้องน้ำ ปึ๊บ อืม ห้องน้ำ
เออเอา
<laughs>
ห้องน้ำแล้วก็อะไรอีกอะ เอาอะไรอีกอะตลาดตลาด
ตลาด
ตลาด
ตลาดสด
ตลาดขายของตลาด น้องน้อง อืม
อืม
อ๋อนี่นี่นี่เนี่ยที่เข้าใจปะเออไป
ไปหิว เออ
น่าจะไปขายของหรือเปล่า
ไปหิ เออขายของ
ใช่ อืม
อืมแลกเปลี่ยน หมุนเวียน
อ๋อ
เออสินค้าคือ
ประมาณว่าเอาของแลกเงิน
เออเออ โอเค
โอเคเยี่ยมเลยเจ้าชายกบ
นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องเดี๋ยว ก็ถือว่าเป็นการมา ศึกษาเรียนรู้เบิ่งวิถีชีวิตนะครับของน้องที่ มีการบกพร่องด้านการใช้ภาษาแล้วก็การสื่อสารก็ถือว่าน้องสู้ชีวิตครับอย่างที่บ่าวเอ เรียนให้พี่น้องทราบตั้งแต่ต้นนะครับ ช่วงสุดท้ายนะครับน้องกบ มีความสามารถพิเศษนะครับ ผมไม่รู้ว่าเสียงของน้องเป็นยังไงเวลาพูดนะเพราะว่าน้องบ่ได้ครับบ่รู้ว่าจะออกภาษาอย่างไร หนึ่งละคือไม่เคยรับรู้
ได้ไหมเขียนได้ไหม
ว่าภาษาที่ทุกคนสื่อสารกันในวิถีชีวิตประจำวันเนี่ย มันเป็นเสียงอะไรเป็นเสียงยังไงเขาพูดว่ายังไงว่าไงคือคนหูหนวกบ้านเฮา บ่รู้ว่า คนอื่นอ่ะเว้าจังใดบ่เคยรับภาษาน้องก็เลยบ่สามารถที่จะสื่อสารออกมาเป็นคำได้นี่แหละครับคือ ของการเป็นแบบนี้นะครับคือบ่สามารถรับรู้ได้แล้วก็เลยบ่รู้ว่าจะพูดอะไรไปนี่แหละครับคือจุดบกพร่องนะครับถือว่าเป็น ง่ายๆว่าเป็นผู้พิการนะครับด้านการใช้ภาษาและการสื่อสารนะครับสำหรับมื้อนี้ครับแล้วก็คลิปนี้ บ่าวเอเองเนี่ยอยากสิร้องเบิ่งพี่น้องอยากสิได้ยินเสียงของน้องกบแล้วก็ น้องป่านะครับว่าถ้าหากให้เขาร้องเพลงเนี่ย เขาจะร้องเป็นภาษาอะไร เสียงน้ำเสียงที่เขาระบายออกมาน่ะ มันจะเป็นยังไงนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวบ่าวเอสิลองทดสอบเบิ่งปฏิกิริยาในครั้งนี้ครับ น้องกบเขียนภาษาอังกฤษครับ โอ้เพิ่นบอกซื้อเฟซเพิ่นบอก Facebook ใช่ไหม เฟซ
ใช่
โอ้ โอเค นี่ Facebook เพิ่นถามซื้อเฟซ
อืม
ปลาแสนดีครีมสะสีแล้วก็ Facebook บ่าวเอนะครับน้องครีม ที่ไอเอเรียนมาให้พี่น้องทราบว่า เขาพูดไม่ได้เราไม่เคยได้ยินเสียงว่าเสียงที่เขาจะเปล่งออกมาเนี่ย พูดออกมาเนี่ยมันจะเป็นเสียงยังไง เดี๋ยวจะให้พี่ครีมเนี่ยลองบอกน้องร้องเพลงให้ฟังหน่อยได้ไหม ทำท่าแบบให้น้องระบายเลยน้องรู้สึกยังไงน้องอยากสื่อสารอะไรให้น้องระบายออกมาเลยได้ไหม ให้น้องครีมลองบอกเจ้าชายกบสิลูก อ๋อ ร้องเพลงอ่ะร้องเพลง
เฮ็ดหยังบ่ตีลังกาหรือเปล่าตีลังกา
อ่ะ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 ดูจ้ะ อ่ะจะทำอะไร สวัสดีครับ อืม
เยี่ยม ร้องเพลง เออ เออเขามีความสุขอยู่ร้องเพลงนะคะ
อืม โอ้ โอ้โอ้
เออ
โอ
ขอบคุณค่ะ
้
ขอบคุณแบบนี้ค่ะขอบคุณขอบคุณมากแต่ก็ถ้าให้สุภาพก็ขอบคุณแบบนี้ค่ะ
ขอบคุณแบบนี้ ก็คือเหมือน กับเขาไม่หูเขาไม่เคยได้ยินเสียงอะไร เขาไม่รู้ว่าภาษาที่เราพูดกันในทุกวันน่ะมันเป็นภาษาอะไร แล้วก็จะระบายแล้วก็จะพูดยังไงใช่ไหมครับน้องคิม
ใช่ค่ะ
หลังจากที่ฟังน้องกบร้องเพลงแล้ว ตั้งแต่ต้นคลิปน้องคิมบอกว่าน้องคิมมีความสามารถหลากหลาย จะให้น้องคิมร้องเพลงให้กับท่านผู้ชมฟังก่อนที่เราจะปิดคลิป สักหนึ่งผลงานเพลงได้ไหม
ได้ค่ะแต่ขอเป็นแนวสตริงนะคะ
แนวสตริงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นจะเอาเพลงอะไร
จะเอานึกซะว่าสงสารก็ได้
นึกเสียว่าสงสาร นี่เป็นเพลงที่ถนัดไหม
ถนัด
โอเคอะฟังพี่คิมร้องเพลง
จะเอาแบบ เออ จะวางเดี๋ยววะ
อันนี้คือสดเนาะน้องคิมสดลองดูไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใช่ค่ะ
โชว์ความสามารถ
เออขอดูเนื้อเพลงแป๊บนึง
<laughs> เก่งมากเลยนะครับ
เยี่ยม
น้องคิมบอกเพื่อนว่าลูกทุ่งน้องคิมจะได้บ่
อย่ามันเหลือเรื่องนะ
บ่ลูกทุ่ง
แม่น
แต่ว่ากะ บ่ถนัด
บ่ถนัดบ่ฟังเลยแหละลูกทุ่งอะ
ตั้งโจทย์ให้น้องคิม นึกเสียว่าสงสารหนึ่งเพลง แล้วก็เพลงลูกทุ่งอีกหนึ่งเพลงนิดเดียว
โอเค <laughs> โอเค
โอเค โอเค
นิดเดียว
นิดเดียวนะครับ
เออเอาท่อนฮุกเด้อ
ท่อนฮุกเลยครับ
ก็เลยอยากให้รู้ ก็เลยอยากให้เห็น ก่อนจะทำร้ายกันกว่านี้ เพราะโลกนี้มีเธอเพียงคนเดียว ฉันจึงเสียเธอไม่ได้ ถ้าเธออยากทำร้ายก็เชิญ แต่อย่าเดินหนีไปจากฉัน นึกเสียว่าสงสาร อย่าลงทัน ด้วยการลาจาก
ปรบมือแล้วเจ้าชายกบปรบมือแล้ว
แบบนี้
นี
ปรบ่มือภาษามือ
เก่งมากเลยอ่ะ ขอลูกทุ่งอีกหนึ่งเพลง เพลงอะไร เอาเพลงอะไรดี
เอาเพลงฮัก
อยากดูว่าร้องลูกทุ่งได้ไหมนี่คือความสามารถพิเศษของน้องครีม
เออ
อ่า
อะไรอะเจ้าผู้งามมวยปานแต้มอายขอแนมแน่จากว่าช่อยสุขใจที่เพพัง ลาพะนางคนไข้ สิเป็นไปได้บ่คันอายจะขอไปเคียงกายคันเจ้าบ่มีภัย คันมีนางมาเคียงข้างสิขอฮักนางแม้จนแก่ โพสต์ลงใช้ไว้เลยประมาณนี้
โอเค อ่ะ สุดท้ายนี้ครับก็ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนฮอดนี้ครับเฮาก็ต้องการที่อยากจะถ่ายทอดวิถีชีวิตของเจ้าชายกบและก็เจ้าหญิงป่า เพื่อที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คน หลายคนท้อครับ หลายคนท้อมีปัญหาในชีวิตครับ พบเส้นทางที่มันตัน แต่บ่ฮู้หนทางที่จะเดินหน้าต่อไปจังใดนะครับ แต่ให้พี่น้องเด้อนะครับ เบิ่งน้องนะครับน้องบ่ได้ครบ32ประการคือจังผู้คนทั่วไป แต่น้องมีวิถีชีวิตที่สู้นะครับ สู้มาตั้งแต่น้อยจนใหญ่นะครับ ผมถ่ายทอดไปเพื่อที่จะให้น้องเป็นกำลังแรงใจพี่น้องเบิดสุผู้สุคนที่อยู่ทางบ้าน สุดท้ายนี้ครับให้น้องคิมบอกขอบคุณพี่ขอบคุณน้องแน่จักหน่อยครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องคิมขอขอบคุณ ท่านผู้ชมทางบ้านหรือทางไกลที่ติดตามชีวิตของเจ้าชายกบและเจ้าหญิงป่ากับน้องคิมกันนะคะเนาะ หลังจากนี้พวกคิมขอขอบคุณหลายๆเราคิมขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ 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 นะครับบ่าวเอกอะขอขอบคุณพี่น้องสุหมองสุบอนครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับ ผมก็ขอเป็นกำลังแรงใจให้พี่น้องเบิดสุผู้สุคนครับ หลายคนครับย่อท้อในการดำเนินชีวิต หลายคนครับพบปัญหาหรือว่าเส้นทางที่มันตัน ก็ยังมีอีกหลายคนครับที่ลำบากกว่าเฮาที่ดิ้นรนทนสู้นะครับมิฉะนั้นแล้วครับเฮากะสู้ๆเด้อพี่น้องครับ หลายคนที่เฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศต่างจังหวัด คิดฮอดบ้านฮอดซอง ผมบ่าวเอทีมงานบ้านนา ก็ขอเป็นตัวแทนส่งมอบบรรยากาศ พร้อมโดยวิถีชีวิตของพี่น้องคนอีสานบ้านเฮา ให้พี่ให้น้องเพื่อเป็นกำลังแห่งใจเบิดสุผู้สุคนครับ สุดท้ายนี้ครับบ่าวเอกะขออวยพรถึงคุณพระศรีรัตนตรัยแก้ว ซึ่งเป็นที่พึ่งอันอุดม ซึ่งเป็นที่พึ่งอันสูงสุดของพวกเฮาชาวพุทธ จงดลบันดาลพรใส่ให้พี่น้องสุขีสุขัง มากระตังมิใส่ ลำลำรวยๆเบิดสุผู้สุคนครับ สวัสดีครับ